What a wonderful
ได้คุยกับเจ้าของโครงการเรียบร้อยนะครับผม
ก็ ยี่สิบเที่ยวก็คงจะ
มันครบแล้วบ่ยังไง
<laughs> สวัสดีครับครบแล้วแปดนาที
คงจะสูง
แนวต้นมะม่วงนะ
ครับ
ของข่อยได้เทื่อละสาม <laughs>
ได้แนวต้นมะม่วง
เป็นหยังต้นม่วงให้หยังบัดนี้
ยี่สิบเที่ยวก็ประมาณ แนวยาวมา จะมาเป๊ะข้างในไหมเป๊ะตรงนี้ให้มันแน่นเพราะตรงนี้ต้องยุบแน่นอน
พี่ตั้งหมองใดให้เฮือนหมองนี่บ่ ส่วนพี่บ่
เออ
อ๋อ
ตรงไหนบ้าง
ฮะ
เดี๋ยว
อ๋อบ้านอยู่โซนนี้
บ่บอกดอกบ่ให้อยู่นำ
บ่บอกดอก
มีสัญญาลงคลิปนำเขาอยู่บ่
หันหนามา บอท่านนี่แหละหันหนามาสิทายสิเอาไปเฮ็ดโป๊กเร็วๆ <laughs> ผู้เบิ่งเฮ็ดตายตาย
ลูกแรกอะซ้ำนั่นน่ะ พี่ถึงนี่ไม่ได้หายไปไหน
ครับไม่ได้อยู่ที่ครับ
ไม่อยู่ในลึก
อยู่ในอยู่บ้านภาษา
เป็นภาษา
ไม่ได้ฮ้อน
ร้อนร้อน
ย่านแดดย่านฝนย่านร้อน
นี่ผักติ้วสมแซ่บ
อยู่ส้ม
อืม
อยู่โซน แซ่บ
กินบ่แม่ไป
แซ่บอยู่คันมีคนเฮ็ดให้
อร่อยนะ
เอ็มไปกินก่อน
กิน
ฮะ
ใส่แกงเห็ด
รู้อร่อยนะ
จะเอ็มจะเอ็มกินก่อนพี่เน่งกินแล้ว
กินได้เลยบ่
อ่าเคี้ยวได้เลยเนี่ยยอดอ่อนนะ
เสียกิน
อาทิตย์เอาให้ลุง
สีส้มๆอ่ะสี
พักติ้ว
ชิมหน่อยดิ
ส้มๆอ่ะ
เอียง
กินแม่กินแม่
สีส้มนี่บ่ครับ
สิไปเอาแม่นบ่
ผักติ้ว
นี่ได้นี่
สิไปแล้วไอ้เสียก็กินอำลาแน่กิน
อ๋อ
ไม่ถึงปลาดู
ผักติ้วสมอำลา
มันสม
เอาเอาในเทสคลิปนี่
ปลาดู
เอาสิไปแล้วก็กินอำลาเนาะ
บอกแต่พูดอะไร
เออผักติ้วส้ม
เดี๋ยวอาทิตย์จะ
พูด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 
จะชิมให้ดู
เนี่ยเนี่ยผักติ้วส้มมันยอดอ่อนๆนะ
นะ เห็ด แอดซิดสิซิมผักติ้วผักติ้วส้มใส่ไอ้แกงเห็ด
ผักติ้วส้มอันนี้เป็นผักติ้วส้มใบเหลื่อมๆนี่
ใส่แกงเห็ด
เออ เป็นได้
อ๋อ
เห็ดละโงกงามนี่แซ่บ
แซ่บบ่
เป็นได้บ้าน
อย่างนี้
แซ่บบ่
ผสมอะไรครับ
อ่าสมหลาย
อ่ะพี่
<laughs>
กินกับแจ่วพอดี
หนึ่งซิมา
สมพ่อไอแจ๊กินกับแจ๊
อ่าบด
เออ
กับปน
กับป่นแซ่บ
กินกับแจ๊กับปน
กินกับแจ่วกับปนพอดีครับ
ก็น่า
ไอ้
ไอ้พักที่เอาไปกิน
พี่เน่งเคยกิน
มัน
กับเมี่ยงมั้ง
ไหมนั่นน่ะ
คล้ายๆกับใบสมล้มมันนะ
เคย
เอาไปกินกับเมี่ยง
สมร่มสมกัว
เคยเคยกินไหมไอ้ ซุปใบซุปยอดมันม่วงอ่อนน่ะ
น่าจะเคยกินเคยกินแหละ
ใบมะม่วงนะ
เคยไม่ง่ายเคยเคย
ไป ไปน้ำหวานน้ำหวานก็ขอให้แจ๊
เคยเคยไม่กินไก่
ไม่ ใบมะม่วงอะยอดอ่อนมันเขาเอามาซุปอ่ะ ผมเห็นในชาวบ้านเขามาปลูกแล้วทำกินโอ้อร่อยเลย
อืม
ผมไม่เคยกินนะ แต่อร่อย
อ่า
แซ่บอยู่ลุงคนคนเหนือเฮ็ดให้กิน
รู้ได้เลยว่าเออ
เอ้าคือบ่ให้
ใบไม้นี่มันกินได้หลากหลายจริงๆ
เคยเคยซิม เทื่อหนึ่งคนเหนือพาเฮ็ดเฮ็ดให้กิน
คอลลาฟิล เขา
ใส่ปลาทู
ไป
แต่ไปนี่เคยกินกับป่นก็ได้ผมนะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
เฮ้ยยี่สิบเฮ้ยยี่สิบ
จะเฝ้า จะเฝ้า
เอาเอาเวลาบ่ในวันเดียวนี้
เราถมฝั่งนี้แล้วก็คงทำทางนี้เราไปแต่
ฮะเออทำทางนี้แหละมันเหมาะแล้ว
เด็ดเดิน
เดิน
ก็จะต่อไหม
เฮ็ดในเฮ็ดในใน
จากข้างหน้าจะได้ อยู่หน่อย ปลูกให้ อันนี้เป็นของป้าออนแต่
ฮะ
หน้าตรงไห้
บอก
เออ
อ๋อ
เอาปลูกแล้ว
ไม่ต้องพักกันเป็นแล้ว
แล้วนี่ของป้าออนเพราะว่าดูว่าของป้าออน ของน้องแหม่มด้านหลังได้ ของแอดแหม่มอ่ะตั้งแต่อ่าของแอดแหม่มอ่ะตรงหน้าพื้นนั้นอ่ะยาวไปถึงหน้าฉากเลย
สองงานเลยเหรอ อ๋อ จนถึงถนน จากบ้านในนุ
ใช่จากหน้าบ้านนู้นเลย
อ่า
เราเราทั้งพูดแล้วบัด
เสาไฟ
จากนู้นครับ
ของพ่อก็ตรง
อันนี้คือแบ่งให้ลูก
แบ่งให้ลูกแบ่งให้ลูกเพราะลูกก็เยอะ
อ๋อ
ห้าหกคนนะมั้ง
รถดินเขามาเพิ่มอีกคันนึง
อ้าว
เจ็ด
ป้าแตนปีนเฮ็ดอิหยังบาดนี่
เพิ่มอีกครับ พี่คุยแบบพี่เสื้อดำ
เอาเลย
กลัวไม่จบ
ถ้ากินนะดิ
กลัวฝนมา
ไปมีอะไรบอก
ผม อะไรนะป้า ตักเมียไปด้วย
ยังไปนั่นเลยครับ
นะ
ขึ้นไหมตี้ขึ้นไหม
เรียนค่าแรงเขาเลย
ขึ้นไหม บ่ทัน
ทำไม
ยิบจะยิบยินว่ะ
ยินอยู่
นับค่าแรงก่อน
มาจ่อกันแล้ว
What a wonderful.